มันทำให้เรารู้ได้เลยว่า เขาจัดขึ้นมาด้วยความเข้าใจจริงๆอ่ะ เขาจัดขึ้นมาได้ดีมากอ่ะโดยที่ ไม่ได้สักแค่จัดไปให้จบนะ ไม่ได้จัดไปเพื่อให้มันมีแล้วมันจบไปนะ แต่เขาเข้าใจคำว่าความเท่าเทียมจริงๆ
ลองคิดทบทวนว่าวันนี้ฉันเจออะไร ฉันพบเรื่องแย่ๆแค่ไหน แต่บ้านนะคะ มันคือ safe zone ถูกไหม ครอบครัวที่ safe zone จริงไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่ใครเลย แต่ถ้าลองคิดดูจริงๆ มันคือเราเองค่ะ
เนื่องด้วยวันนี้เป็นเดือนพามัน รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เป็นการเริ่มต้นของเดือนที่ได้ออกกำลังกาย ก็เห็นทุกคนหลากหลายอายุหลากหลายเพศ หลากหลายเจนมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งชายหาดก็รู้สึกดีมากครับ มีหลากหลายเลยครับ คนเยอะแล้วก็คนมาจากหลายที่ทำให้ดูหัวหินคึกคักนะและหาดก็ดูคึกคัก อากาศก็เป็นใจ
เรามีการศึกษาแล้วว่าเราเป็นสถานที่ที่มอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครดีกว่าค่ะเฟิร์นวางให้กับทีมงานว่า เราจะไม่เลียนแบบใคร เราจะคิดขึ้นมาเอง เราจะทำทุกอย่างของเราเอง เพื่อให้ลูกค้าได้รับรู้จริง ๆ ว่าประสบการณ์นี้เราอยากมอบให้เขาจริง ๆ วันนี้ค่ะก็เลยมีการจัด Walk and Run ขึ้นมา แต่ตัว Walk and Run น่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากเปลี่ยนจากพาเลทอ่ะคือเฟิร์นคิดว่าปีนี้มันเป็นเทรนด์ของ wellness แล้วเฟิร์นดันไปเจอกับทางคุณปิ๊กที่เป็น iWealthy อะค่ะ แล้วก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็จุดมุ่งหมายหรือว่าทัศนคติที่เรามองหรือเป้าหมายที่เรามองเราเหมือนกัน คือเราต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเราอยากรักตัวเอง
วันนี้เราได้รับเชิญมาเนาะรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ได้ช่วยสื่อสารได้ช่วยโปรโมทให้กับหัวหินแล้วกันรู้สึกเป็นเกียรติมากเราไม่ได้เห็นงานแบบนี้ในหัวหินนานแล้วแหละ
คนที่มี character หลากหลาย ลูกก็มีความพิเศษ มีทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสได้ออกกำลังกาย ลูกก็ happy ไปด้วยครับ ผมได้ถ่ายพี่ที่เป็นวันพีซด้วย แล้วก็มีคนพาหมามาวิ่งด้วย เด็กน้อยก็มาวิ่ง คุณย่าคุณยาย อายุ 77 ก็ยังมาวิ่ง รอยยิ้มแจ่มใส จริง ๆ ไม่แตกต่างมากมาย แต่ว่าเป็นการถ่ายใน character ของมาดิวัยรุ่นอยู่แล้วครับ
แต่ Walk and Run ตอนแรกเราบอกว่าเราอยากเป็นวิ่งเฉยๆ แต่วิ่งเฉยๆเองมันดูเป็นการออกกำลังกายจริงจังไปหน่อย เฟิร์นว่าทุกคนจะจอยไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกอยากให้มันสนุกขึ้น คราวนี้ตอนเช้าเราเปิดด้วยความสนุก เปิดด้วยสุขภาพใช่ไหมคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็เลยคิดต่อยอดว่าตอนกลางวันเราควรจะต่อด้วยอะไรบ้างนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นกิจกรรมเรื่องของพิลาทิสโยคะ sound healing ต่างๆ เพื่อให้มันครบวงจรมากขึ้น ถามว่าครบอะไรมันครบในอารมณ์ค่ะ
คือมันเป็นงานวิ่งเว้ยมันเป็นงานวิ่งบนทรายอ่ะผมมาออกกำลังกายมา หลายเดือนแล้วแต่รู้สึกว่างานนี้แม่งยังเหนื่อยอยู่เลยอ่ะ สุดยอดเลยวิ่งบนบกอ่ะเฉยๆเว้ยเวลาบนถนนนะแต่พอเดินบนทรายอ่ะเราต้องวิ่งตามนักวิ่งเขาให้ทันแล้วเราก็ต้องวิ่งกลับมารับเขาให้ทันเหมือนกันแต่ดีอ่ะวันนี้มี 2-3 คนอ่ะ มีอยู่4คนในทีมอ่ะ ก็ช่วยกันดีขึ้นถ้าผมคนเดียวก็ไม่รอดเหมือนกัน
มีความรู้สึกว่ามีความสุขมากอะไม่จะว่ายังไงแล้วได้เจอเพื่อนได้เฮฮา แล้วก็มีคูปองแลกอาหารกินด้วยค่ะ
ยินดีนะคะที่เข้ามาร่วมโครงการ มันเป็นการที่ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็สนุกสนาน แล้วก็ หลังจากสนุกสนานแล้วยังมีการเลี้ยงอาหาร ก็เลย ยินดีที่ได้มาร่วมงานค่ะ
จริงๆการออกกำลังกายถ้าสมมุติเราสามารถทำได้ทุกวันนะครับก็เพื่อสุขภาพที่ดีด้วยก็ขอบคุณ Bluport ที่เป็น ตัวกลางในการจัดงานแล้วก็ทำให้ทุกคนได้มาออกกำลังกายก็กิจกรรมดีนะครับแล้วก็ถ้าจัดต่อเนื่องก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของหัวหินด้วยครับ
สำหรับกิจกรรม Pride Month นะคะ เฟิร์นไม่อยากมองว่ามันเป็นแค่เดือนละกัน มองว่ามันเป็นกิจกรรมตลอดไปของเราอะค่ะ คือพอมันเป็นบ้านเป็นที่ปลอดภัยของเขา เขารู้สึกอบอุ่นที่มาแล้วจากกิจกรรมที่เราทำในปีนี้ เฟิร์นคิดว่าเขาจะมาอีก เรื่อยๆ และตลอดไป เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ keep target นี้ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดทั้งปีเราจะไม่ทอดทิ้ง Pride Month เลย ก็คือเราจะทำไปเรื่อยๆ และทุก quarter
เราสนับสนุนเรื่องความเท่าเทียมอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ present ทางด้านเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ส่วนหนึ่งก็เพราะงานที่เราทำอ่ะมันเป็นเชิงสารคดีมันต้องมีต้นเรื่องมัน มีวิธีการเล่าที่แตกต่างกันออกไปโอกาสที่จะได้เข้าไป สัมผัสจะได้เข้าไปถ่ายทำตรงนี้มันน้อยมากถ้าไม่ใช่งาน แบบนี้นะ ถือว่าน้อยก็ขอบคุณ Bluport ครับ น่ารักมาก
ก็ความรู้สึกนะครับก็คือวันนี้ที่มาร่วมงานนะครับก็คือตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีความสุขมากได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยครับผมแล้วก็มันเป็นอะไรที่ บ่งบอกถึงการเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็ คนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็ได้กล้าแสดงออกเพราะวันนี้นะฮะ ขอให้กล้าแสดงออกทุกวันกันแล้วกันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดขอบคุณมากครับ
ดีใจที่มาได้มางานนี้แล้วมาเจอเพื่อนใหม่ๆ โดยเฉพาะมากับ น้องมาตินคนนี้เขารู้สึก support แล้วเขาอยากตื่นเต้นมากที่จะได้มางานนี้เราพยายามจะใช้ชีวิตที่หัวหินให้มีความสุขนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ใช้ชีวิตที่นี่ดีๆเนาะ
ใช่
ออกกำลังกาย
ใช่โซเชียลอะไรอย่างงี้
เป็นเพื่อนคนต่างชาติด้วยอะไรอ่ย่างนี้นะคะโอเคชอบมากค่ะ
ใช มันเป็นกิจกรรมที่ดีมาก
ขอบคุณค่ะ Bluport ค่ะ
เราให้โจทย์ทีมงานไปว่า เรามีความรู้สึกว่า เราอยากให้ลูกค้ารู้ว่าเรารักเขามีพื้นที่ให้เขาจริงๆเราจะสื่อแบบไหนแล้ว exhibition พวกเนี้ย มันมีแต่กรุงเทพอะ คนหัวหินจริงๆเป็นคนที่เป็น artist เยอะศิลปะก็เยอะทุกอย่างมันมาในเส้นทางนั้นน่ะแต่เราไม่เคยจัดเลยเราไม่เคยมีเลยเฟิร์นก็เลยบอกน้องว่าอ่ะงั้นเราเอาสิ่งที่เราเคยไปเจอที่กรุงเทพอะมาร้อยเรียงเรื่องราวใหม่แล้วเราทำในแบบของเราค่ะเราก็เลยเกิด exhibition ขึ้นมาเรียกว่า exhibition ฮิวใจให้ใจฟู
จริงๆแล้วอะค่ะ exhibition เนี้ยค่ะมันเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องบอกก่อนค่ะว่า point แรกของเราอะค่ะมันมาจากที่เรามีความตั้งใจในการจัดงาน Pride ซึ่งทาง Bluport มีความตั้งใจว่าอยากจัดแบบนี้ค่ะในเดือนมิถุนายนของทุกๆปี ซึ่งปีที่แล้วค่ะเราได้รับการตอบรับค่อนข้างดี ทีนี้พอเป็นปีที่2เนี่ยเราเริ่มต้นได้ ของการเน้นของเรื่องสุขภาพความรักแล้วก็เสรีภาพทีนี้มันก็เลยชุดมาในเรื่องของการทอล์กทั้งหมด5หัวเรื่องด้วยกันค่ะก็คือเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของสิทธิและกฎหมายเรื่องที่2เป็นเรื่องของสังคมเรื่องที่3เป็นเรื่องของความรักเรื่องที่4เป็นเรื่องของครอบครัวและเรื่องที่5ค่ะที่เป็นเรื่องของการรักตัวเอง
ผมว่าความรักเป็นเรื่องของ จิตใจมากกว่า กายภาพภายนอก เลยมองว่าการที่จะเป็นรักแบบหวานชื่นรักแบบห่วงใยหรือว่ารักอะไรแบบนี้ มันน่าจะเป็นที่ด้านจิตใจลึกๆมากกว่าทางกายภาพเลย เข้าใจว่า พองานแบบนี้มาทำให้คน ได้แสดงความรักกันมากขึ้นปกติสังคมไทย น่าจะเขินอายกันมากกว่านี้แต่พอ มีงานแบบนี้มา หรือว่าทุกภาคส่วนช่วยกันกระตุ้นงานแบบนี้ทำให้คน กล้าที่จะรักกันโดยที่ ด้วยจิตใจมากกว่าทางกายภาพความรักเป็นสิ่งสวยงามแล้วก็ความรักนี่น่าจะเป็นนิยามของความห่วงใยการดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามองภาพแบบนี้เราก็เลยไม่ได้ยึดติดว่าจะต้อง เป็นเพศไหนถึงจะมีความรักกันได้
พอเรามี point ในการทำหัวข้อในการ talk ปุ๊บ มันก็เลยโยงมาที่เรื่องของ exhibition ทีเนี้ย exhibition เราก็เลยแบ่งออกมาเป็น 5 ห้องให้ลูกค้าค่ะ เห็น detail ของมันออกมาอย่างชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีค่ะว่าในสังคมตอนนี้ค่ะ ถึงเราจะมีเรื่องของการเปิดรับความรักของเพศที่ 3 หรืออิสระทางตัวตน หรือว่าความคิดความอ่านของเพศที่ 3 มากขึ้นก็จริง แต่เราทุกคนย่อมรู้ดีอยู่ว่ามันยังมีจุดเล็กๆที่ มันยังไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างชัดเจน คนบางคนครอบครัวบางครอบครัวยังไม่สามารถเปิดเผยตัวตนในสิ่งที่ตัวเองเป็นได้ เราก็เลยมองว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นอะเรามาทำเป็น exhibition ชื่อ Full of Heart นิทรรศการฮิวใจให้ใจฟู โดยล้อไปกับ 5 หัวข้อตามที่แนนแจ้งไปเมื่อกี้ค่ะ
ค่อนข้างแปลกใจที่หัวหินอ่ะมีงานพวกนี้ แต่ อีกมุมนึงคือดีใจมากที่หัวหินมีงานแบบนี้ขึ้นมาบ้าง แต่เราก็ไม่รู้จะเห็นงานแบบนี้ เท่าไหร่เนาะ ถ้ามันมีโอกาสอ่ะก็อยากจะเห็นงาน2งาน3งาน4ต่อไปอ่ะ Bluport เหมือนจะจัดมาเป็นครั้งที่2แล้ว แต่ครั้งนี้เหมือนคุณแนนน่าจะบอกว่ามันเป็นเหมือนการลองชิมลางด้วยแหละ ถ้ามันดีมีผลตอบรับดีเขาก็จะไปต่อได้โอเคมากงานวันนี้ จาก fun run ตอนเช้าที่เราไปวิ่งกันมาถึงตอน บ่ายที่เรามาอยู่ใน Exhibition ตอนนี้ คนละ mood and tone เลยแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความเข้าใจจริงๆ
เฟิร์นไม่อยากให้คนกลับไปแล้วรู้สึกได้แค่ออกกำลังกาย หรือกลับไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากให้เขากลับไปแล้วเขาอิ่มมากๆ เขาอิ่มในหัวใจมากๆ แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าข้างนอกเขารู้สึกอ่อนแออยู่ภายนอก แล้วไม่มีใครยอมรับเขาหรือไม่มีใครโอบกอดเขาอะพอเขาเข้ามาที่เนี่ยใจเขาจะต้องเบาลงทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าออกไปแล้วรู้สึกว่าอุ้ยเบาหวิวจังเลยมีความสุขจังเลย ก็เลยเป็น Exhibition ฮิวใจให้ใจฟู
หัวข้อแรกค่ะที่คุยกันเรื่องของสิทธิและกฎหมาย เราตั้งห้องชื่อของห้องแรกค่ะ เป็นผืนทรายและก้อนหินของเรา ผืนทรายที่เลอะเลือนและก้อนหินของเรา โดยเรามองว่าสิทธิ์เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่เรามีสิทธิ์ที่เราควรจะมี แต่เหมือนสิทธิ์นั้นนะคะมันเป็นเพียงแค่คำพูดที่ว่าฉันมีสิทธิ์ แต่มันไม่สามารถที่จะใช้ได้อย่างชัดเจน เพราะว่า LGBTQ อย่างเรา ซึ่งตัวแนนเองแนนเป็น LGBTQ คือแนนกับแฟนเป็นเลสเบี้ยน แต่อันเนี้ยต้องบอกก่อนค่ะว่าจริงๆ ตัวแนนเองเนี่ยแนนเป็นผู้หญิง แนนมีความรักกับผู้ชาย แต่ทีนี้ด้วยความบังเอิญค่ะ story ของชีวิตบังเอิญเจอแฟนที่เขาเป็นผู้หญิง แล้วเขาดูแล take care แล้วให้ความเข้าใจเราในมุมมองที่ เอ้ย มันไม่เคยได้รับมันก็เลยทำให้เราเปิดใจรับในการมีเขาเข้ามาในชีวิต แล้วมันมี story อยู่บางช่วงของชีวิตที่ด้วยความที่เราคบกันมา10 ปีอะเนาะมัน10 ปีปีนี้ครบ10 ปีแล้ว มันมีช่วงแรกๆค่ะที่ทั้งเพื่อนแล้วก็ครอบครัวมองว่าแบบเอ้ย ฉันอยากให้เธอแต่งงานมีลูก เอ้ยฉันอยากให้เธอมีอนาคตมากกว่านี้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราค่อนข้างจะอินกับอะไรแบบนี้ แล้วก็ค่อนข้างเข้าใจว่าแบบ ความเป็นจริงของโลกที่เปิด แต่จริงๆแล้วในสังคมไม่ได้เปิดอย่างที่เห็น
ใน 5 ห้องเนี้ยมันคือเป็น 5 ห้องที่เราคิดมาแล้วว่าเราจะตอบอะไรกับใจลูกค้าได้บ้าง ลูกค้าที่มาส่วนใหญ่เป็น LGBTQ+ แต่เฟิร์นไม่ได้บอกว่านั่นคือ target เดียวที่เราตั้งเป้าว่าอยากให้ exhibition ให้คนเข้ามา เรารับทุกคนทุกเพศทุกวัย เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ คนสูงอายุก็ได้ เขาเข้ามาเขาจะรู้สึกว่าเขารักตัวเองจังเลย เขาอยากบอกเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันไม่ดีในใจเขาออกไปแล้วทิ้งมันไปแล้วพอออกไปปุ๊บช่างมัน แล้วหลังจากนั้นมันก็จะทำให้เขารักตัวเอง แล้วก็รักคนที่รักเขามากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ เราอยากให้มันเกิดที่นี่ค่ะ
การที่เราจัดนิทรรศการเนี้ยมันไม่ใช่การจัดแบบเพื่อล้อเล่นความรู้สึก แต่มันเป็นนิทรรศการที่เราตั้งใจทำให้คนที่มาเนี่ยที่มีความรู้สึกว่า มันแตกสลายอะค่ะ มันได้รู้สึกถึงความแบบ มันมีพื้นที่ว่างเปล่า ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราคนหนึ่งที่รับฟังเขา เขาเข้ามาด้วยความขุ่นมัว แต่เขาเดินกลับออกไปด้วยความสบายใจ ถึงมันไม่มากก็น้อย แต่มันก็ยังดีกว่าที่ไม่มีเลย
ชอบมากเลยค่ะจัดอีกนะคะสนุกมากแบบว่าเป็นระยะสั้นแต่ดีมากเลยค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยเนาะแล้วก็มันเป็นเดือนที่แบบเป็นสีมีสันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเป็นสีสันของสังคมอยู่แล้ว ก็มีโอกาสได้มาร่วมจอยที่นี่ถือว่าแบบสนุกมากๆ เมื่อเช้าก็วอร์มและเล็กน้อยแล้วก็ไปชายหาดอะไรเงี้ยรู้สึกแบบรักหัวหินมากเลยอ่ะเออ
ค่ะก็สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับคน แล้วก็ มีกิจกรรมดีๆ เยอะค่ะ อาหารก็อร่อยด้วยค่ะ
อยากให้มองว่า Bluport ไม่ได้จับต้องแค่ผิวเผินหรือเปลือกนอก ไม่ได้อยากให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้รับอะไรเลยซื้อของอย่างเดียวแล้วเดินกลับไป แต่อยากให้รู้สึกว่า โอ๊ยที่นี่แบบทำให้เขาอบอุ่นทำให้เขารู้สึกแบบอยากกลับมาอีก แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะได้repeat กลับมาที่เมืองหัวหินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
วันนี้เป็นงานแรกนะคะ ได้เจอเพื่อนๆ ใหม่ ๆ แล้วก็ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้มา community ที่ใหญ่อันนี้เลยค่ะ งานแรกเลยค่ะ
ครับผมวันนี้สนุกมากครับ ตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปวิ่งมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากของหัวหิน
น้องเป็นไงบ้างครับ
น้องก็ ร้อนนิดหน่อยครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่เชิญพวกเรามาด้วยร่วมกิจกรรม
ค่ะ happy มากค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
เหนื่อยมากครับ
อันนี้ขอบคุณ Bluport ก่อน เป็นเรื่องที่ดีมากที่จัดงานนี้ขึ้นมา แต่จริงๆแล้วมาดิวัยรุ่นเป็นเพจที่ค่อนข้าง กลางที่ไม่ว่าเป็นที่ไหนก็ตามอ่ะเราสามารถ support ได้หมดเลย ขอแค่คุณอ่ะอยากทำเพื่อหัวหินจริงๆ เราพร้อม support อยู่แล้ว